คลิปนี้ก็จะเป็นการเพิ่มเติมนะครับ ในส่วนของห้องนะครับ ก็จะเป็นการติดโครงฝ้านะครับ ติดตั้งโครงฝ้าแล้วก็ติดฝ้าเพดานนะครับ พร้อมเดินระบบไฟแล้วครับ แล้วก็ติดตั้งประตูนะครับ เป็นประตูบานเลื่อน เป็นประตูเมลามีนนะครับ ก็ตามที่เห็นนะครับ ยังไม่ได้เสร็จเรียบร้อยนะครับ แต่จะมีการเก็บงานอยู่นะครับ เป็นขั้นตอนไปนะครับ เพื่อความเรียบร้อยนะครับ ก็จะมีการใส่หน้าต่างใหม่นะครับ เจาะรูหน้าต่าง แล้วก็ภาพรวมก็จะอยู่ราวๆนี้นะครับ ในส่วนของไฟก็จะเป็นไฟระบบนี้นะครับ เป็นไฟบันไดนะครับ ที่สามารถเปิดปิดได้สองที่นะครับ นี่นะครับ เปิดตรงทางเข้าแล้วก็มาปิดที่ทางหน้าต่างตรงนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าผมจะทำเป็นไฟระบบไฟบันไดนะครับ แล้วก็หลังจากที่เราทาสีเสร็จเรียบร้อยก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ หลังจากเก็บงานไปแล้วครับ ก็อันนี้ก็ในส่วนของบางจุดที่ไม่เรียบร้อย เจ้าของก็จะมาเก็บงานเองนะครับ เนื่องจากว่าเขาต้องการจะใช้ห้องแล้วนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ